เอาละครับ ตัวแรกครับผม โอ้ยใหญ่ด้วย โอ้ ตัวใหญ่ครับ ฮู้ มันฮู้มากเลย ตอ <coughs> นนี้เราจะกลับบ้านนะครับเราจะไปลาบ โอ้ยใสสวยใสสวยนะ เธอคิมให้หน่อย คิมคิม ไปแล้วล่ะ
อ๋อความตกปลาที่เราบอกว่า
ใส่ได้ทั้งสามตัวครับลาบ
นี่อยู่ในกระเป๋าเหรอ
นั่นแหละนั่นแหละ gripper ด้วยนะคะ คิมปลดด้วยจ้ะคิมปลดด้วยสีฟ้าฟ้า
เหรอ
ใช่จ้ะ เราคุยกับแฟนเราต้องพูดเพราะนะครับ เอานี้มาก่อน ถ้าเป็นเบ็ดสามทางอย่างนี้นะครับผมแนะนำนะครับนะว่า อย่าใช้มือจับโดยตรงเพราะว่า ค่อนข้างจะอันตรายเนี่ยเพราะว่าน้องเขาจะสะบัดนะฮะ เราควรที่จะใช้ gripper จับแล้วก็ใช้ครีมปลด จะปลอดภัยกว่าครับ เห็น มานักต่อนักครับนักตกปลา ที่พลาดเพราะเรื่องแค่นี้ นะฮะ โอ้โห ไม่มีทางหลุดครับสามเงี้ยขนาดนี้ อ่ะเดี๋ยวตอนนี้ครับ วี แบท ครับซิงกิ้ง เห็นเขาใช้ตกกระพงกันดี นี่ครับ กระสูบเขื่อนสิรินธร อ่ะเก็บก่อนตัวแรก ก็จะส่งตัวนี้นะครับ ดวงยังไม่ถึงคาด เดี๋ยวคงจะปล่อย ให้ไปโตนะครับเพราะว่า ไม่สะดวกเพราะเรามาเที่ยว ตัวนี้ก็เดี๋ยว ขอทำให้ฟื้นตัวก่อน ตัวเล็กไปแล้วครับตัวเล็ก เดี๋ยวเจ้าตัวใหญ่เดี๋ยวก่อนนะตัวใหญ่นะ จะต้องปล่อยลึกๆหน่อยครับเพราะว่าน้ำตื้น น้ำตื้นเขาจะยังเขาไม่ค่อยได้ ปรับตัวเท่าไหร่ ให้เขาปรับตัวได้นะครับ ไปแล้ว ก็ตอนนี้เขาก็ยัง อยู่ในช่วงปรับตัวนะครับ จะไหวไหม ก็ค่อยๆค่อยๆลงลึกไปเรื่อยๆครับ นี่ครับบรรยากาศเช้านี้ที่ สิรินธรครับผม ก็อากาศดีมากๆลมแรง แต่ก็มีผลงานให้ดูครับ แล้วก็ฝากติดตามครูสิงห์ ฟิชชิ่งไว้ด้วยนะครับ ขอบคุณครับทุกคน